สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้คือถูกและดี วิธีการนั้นสำคัญกว่าผลลัพธ์ครับ แต่อย่างไรก็ตามเราเองนั้นจะต้องสมดุลระหว่างวิธีการที่ถูกต้องกับความคาดหวังในผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พี่ครับในเช้าวันนี้ ผมอยากจะพูดคุยต่อเรื่องของการ สร้างผู้นำ ที่ถูกและดี การสร้างผู้นำที่ถูกและดีนั้นไม่ง่ายนะครับเพราะว่าต้องใช้ความอดทน หลายครั้งทีเดียว บางท่านบางคนนั้นก็เป็นวิทยากรนะครับ ไป สัมมนาไปค่ายไปเป็นวิทยากรเยอะแยะมากมายครับ แต่ว่าขออย่าลืมว่าเราต้องสร้างสาวก การสร้างสาวกนั้นเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เรากำลังสร้างลูกหลานของเราให้รู้จักและมีความศรัทธาในพระเจ้าและเขาจะปรนนาตัวถวายแด่พระเจ้า ในเวลาเดียวกันครับในคริสตจักรก็จะมีผู้เชื่อใหม่ พี่น้องครับผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์เวลาที่ผมได้มีโอกาสไปสอนจริยธรรมหรือจริยศาสตร์นะครับในหมู่นักศึกษาทันตแพทย์ เราเห็นว่า เด็กๆซึ่งเป็นนักศึกษานั้นซึ่งผมอาจจะเรียกผิดไป จริงๆก็เป็นเยาวชนนะครับ เยาวชนของชาตินั้นเป็นเหมือนกับผ้าขาว แต่ว่า หลังจากสิบแปดปีไปแล้วนะครับ ความคิดในเรื่องของจริยธรรมนั้นก็ถูกปลูกฝังลงไป จนกระทั่งบางครั้งนั้นก็ไม่อาจจะแก้ไขได้ แต่ยังพอมีความหวังครับเพราะว่า ผมถือเสมือนเป็นผ้าขาว ผ้าที่สกปรกเราก็สามารถซักใหม่ได้นะครับ แต่ใครล่ะครับที่จะซัก และ ตัวเองยอมให้ซักหรือเปล่า ยอมถูกซักหรือเปล่า พี่นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ในเวลาเดียวกันครับ ถ้าเรามองไปในระดับจริยธรรมที่เด็กจะเริ่มต้น เรียนรู้ได้ก็คือตั้งแต่สามขวบนะครับ แท้จริงแล้วเวลาที่เด็กนั้นเกิดมาเขาก็เรียนรู้จริยธรรมแล้วนะครับ แต่สามขวบนั้นก็มีนัยสำคัญในการที่เด็กจะรับรู้จริยธรรมในขั้นที่สูงขึ้น ดังนั้นเองเด็กที่อยู่กับพ่อแม่เด็กที่อยู่กับความอบอุ่นเขาก็จะมีลักษณะ หรือบุคลิกที่ ดูดีสำหรับ เรื่องของจริยธรรมมีความหวังในเรื่องศีลธรรมจริยธรรมครับ ดังนั้นเองพ่อแม่นั้นจะต้องใช้ความอดทน ในขณะเดียวกันครับเมื่อเราอยู่ที่โบสถ์วันอาทิตย์นั้นเราก็ พบกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ เช่นเดียวกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเกิดใหม่บังเกิดใหม่ในพระเจ้ามีความเชื่อและได้กลับใจใหม่ต้อนรับพระเยซูเป็นคริสเตียนนะครับเป็นลูกของพระเจ้า คนเหล่านั้นครับเปรียบเสมือนกับเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเราเองนั้นจะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในการที่จะ สั่งสอนหลักคำสอนที่ถูกต้อง และวางกฎเกณฑ์ทางจริยธรรมตามแบบอย่างของพระคัมภีร์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เขาเปรียบเสมือนกับผ้าขาว ถ้าเรายิ่ง ป้อนจริยธรรมป้อนพระวจนะของพระเจ้าป้อนพระคัมภีร์ ป้อนหลักการแห่งความเชื่อที่ถูกต้อง เขาก็จะรับไว้ครับ และเขาจะนำไปปฏิบัติ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับให้เขาโตขึ้นตามมีตามเกิด เขาก็จะยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง และก็จะมีหลักศาสนศาสตร์หรือหลักคำสอนของตัวเองที่สร้างขึ้นมา เก็บเล็กผสมน้อยนะครับแอบพัก ลักจำ หรือคิดขึ้นมาเอง แล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่น จนกระทั่งเข้าที่เข้าทางตามความคิดของเขาตามความรู้สึกของเขา พี่น้องครับนี่แหละครับคืออันตราย อันตรายเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่ออยู่นานเป็นปีนะครับ ห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี พี่น้องเหล่านี้ก็เป็นคนเก่าคนแก่ที่ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหลายหลายท่านนั้นก็พัฒนาศาสนศาสตร์ของตัวเองขึ้นมา ทำให้ยากต่อการเปลี่ยนแปลงทำให้ยากต่อการที่จะพัฒนาศาสนศาสตร์ อย่างเป็นระบบศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องความรู้หลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง ต่างคนต่างก็คิดและทำตามที่ตนเห็นชอบครับ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคริสตจักรในยุคนี้ พี่น้องครับการสร้างคนนั้นก็ต้องมีความอดทน กว่าจะได้ผู้นำสักคนหนึ่งนะครับพี่น้องดูนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องที่ฟังอยู่นั้นท่านคิดว่าตัวท่านเองเป็นผู้นำ ผมอยากจะถามท่านนะครับว่ามีคนที่เสียน้ำตามีคนที่ผิดหวังกับเรามากน้อยขนาดไหนครับ หลายๆคนก็อาจจะโกรธเรานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามอย่างที่เขาคิดเขาคาดหวัง พี่น้องครับ ถ้าเราจะสร้างคนอื่นต่อไป เราจะต้องมีความอดทน เราจะสร้างคนอื่นต่อไปเราก็อาจจะมี ความไม่สมหวังเกิดขึ้น พี่น้องครับ เป็นสิ่งที่ดีครับที่เราจะคาดหวังการเติบโต แต่ในขณะเดียวกันครับแต่ละคนแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเองหากเราขาดความอดทน เราก็จะ พลาดโอกาสและสูญเสียคนที่เรากำลังจะสร้างเขาคริสตจักรนั้นมีสิ่งที่สำคัญสามประการนะครับพี่น้องอย่าลืม ประกาศ เลี้ยงดู และสร้างสาวกนะครับ พี่น้องต้องจำให้ขึ้นใจประกาศเลี้ยงดูและสร้างสาวกคริสตจักรใดก็แล้วแต่ที่ขาดการประกาศคริสตจักรนั้นไม่เติบโตคริสตจักรใดก็แล้วแต่ไม่เลี้ยงดู เช่นเดียวกันครับ คนที่ ไม่เติบโตก็จะกลายเป็น คนแก่ที่ไม่มีคุณค่าฝ่ายวิญญาณ และคริสตจักรใดที่ไม่สร้างสาวก ก็จะไม่มีคนออกไปประกาศ ออกไปทำการ mission ออกไปทำประโยชน์สู่สังคม การขาดสาวกเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคริสตจักรนะครับ เพราะว่าจากการประกาศการเลี้ยงดูก็ทำให้สู่การสร้างสาวก พี่น้องครับ การสร้างสาวกไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะมาโบสถ์อย่างสม่ำเสมอนะครับ การสร้างสาวกก็คือคนคนนั้นมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอต่างหากครับ มีความสัมพันธ์ในระดับลึกซึ้งอย่างสม่ำเสมอต่างหากครับ นั่นคือ intimacy ที่เป็นความสนิทสนมใกล้ชิด และรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าต่างหาก กลับมาถึงเรื่องความอดทนนะครับพี่น้อง เราถูกสร้างคนอื่นก็อดทนเราครับ เมื่อเราสร้างคนอื่น สร้างพี่น้องของเรา เราก็ต้องอดทนกับพี่น้องของเรา พี่น้องครับ หลายครั้งทีเดียวเราก็ต้องอดทนกับตัวเองนะครับ เพราะว่าบางครั้งทีเดียวเราก็เรียนรู้ได้ช้า เราก็ย่ำอยู่กับที่ หลายครั้งเราต้องอดทนกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้ทำอะไรตามใจของเรา พระเจ้าอาจจะรู้สึกไม่ทันใจเรา พี่น้องครับ คุณลักษณะของผู้ที่สร้างสาวกหรือผู้นำอย่างหนึ่งก็คือการรู้จักยอมรับกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตครับ และนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางคนได้ส้มนะครับ ก็ต้องคั้นน้ำส้มนะครับ บางคนได้ลูกมะนาวมาก็ต้องทำเป็นน้ำมะนาว การเสียสละและการทนทุกข์ของผู้นำนะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงยิ่ง เพราะฉะนั้นเราเองหากรู้จักกับพระเจ้ามานานหลายปี ต้องถามตัวเองครับว่าเราได้เคยสร้างคนอื่นไหม เราได้เคยมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่คนอื่นเขานำมาเป็นไอดอลของเขาหรือเปล่า เราได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตแบบพี่แบบน้องใกล้ชิดกับคนอื่น เพื่อที่จะสร้างเขาหรือเปล่าครับ ระบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงในคริสตจักรของเรานั้นเข้มแข็งแค่ไหนครับ หากผู้นำในคริสตจักรของท่านไม่เห็นความสำคัญของการประกาศเลี้ยงดูสร้างสาวก เราเองควรจะทำอย่างไร เราเองก็คงจะต้องประกาศเลี้ยงดูและสร้างสาวก เราเองจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นเสียก่อนนะครับ และเมื่อเราสร้างสาวก เราก็จะได้สาวกของพระเยซูคริสต์ เป็นสาวกของพระเยซูนะครับ ไม่ใช่สาวกของเรา ในเช้าวันนี้นะครับ ผมอยากจะหนุนใจ หลายๆท่านนั้นมีของประทานมากมาย มีความสามารถมากมายนะครับ มีพรสวรรค์มากมาย แต่ว่าท่านเหล่านั้นบางท่านกลับนั่งอยู่เฉยๆ มาโบสถ์โดยไม่ทำอะไรมากกว่านมัสการพระเจ้า อาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นครับที่กำลังฟังเสียงศิษยาภิบาลอยู่ พี่น้องครับผมอยากจะหนุนจิตชูใจนะครับ พระเจ้าจะใช้เราหรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราหรือของประทานที่เรามีอยู่นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรา การตัดสินใจของเรา คุณลักษณะชีวิตของเราเป็นหลักครับ หากว่าเรานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับ เราเป็นผู้ที่ดูแลคริสตจักร ผู้นำผู้ปกครองของคริสตจักร เราเองนั้นจะต้องสร้างคนอื่นต่อไปครับ เราเองนั้นจะต้องมีสปิริตหรือหัวใจแห่งการสร้างคน หัวใจแห่งการห่วงใยคนอื่น ท่าทีที่ถูกต้องในการที่เราจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะเห็นคนเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า คนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ คนจะมีความเข้มแข็ง และเขาสามารถสร้างคนต่อๆไป พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจนะครับว่า ผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้านั้นต้องการทำอะไรในตัวผม ในตัวของท่านทั้งหลาย มากกว่าที่เราคิดไปได้ หลายครั้งทีเดียวนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าอยากจะทำอะไรมากกว่านี้ในชีวิตของเรา ซึ่งบางทีเราก็คิดไม่ถึง พี่น้องครับ เราต้องเปิดใจนะครับ เปิดใจที่จะเข้าสู่บรรยากาศหรืออุดมคติความมุ่งมั่นที่เราจะประกาศเลี้ยงดูและสร้างสาวกครับ แล้วก็คิดอยู่สามเรื่องนี้ครับ ประกาศเลี้ยงดูและสร้างสาวกในชีวิตคริสเตียนของเรา ผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าพอพระทัยแน่นอน เราจะประกาศอย่างไรครับ เราจะเลี้ยงดูคนอื่นอย่างไรครับ เราจะสร้างสาวกและถูกสร้างให้เป็นสาวกได้อย่างไรครับ นั่นคือคำถามที่ผมจะเรียนถามท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ครุ่นคิดพิจารณา ด้วยวิจารณญาณฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้า นี่คือวิธีการที่ดีครับ และถูกต้อง พี่น้องครับ อย่าลืมครับ ถูกต้องและต้องดีด้วย อาเมน
เสียงเพลงดังประสานเครื่องดนตรีวันนี้เป็นวันสดใส เมื่อมีเธอและฉันยิ้มให้กันความรักเติมเต็มทุกหัวใจ คริสต์มาสคือวันแสนจะพิเศษเมื่อหัวใจพบความหมายพระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ร่วมยินดีฉลองเพราะพระองค์ความทุกข์กังวลสลาย เพราะพระองค์มอบรักที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครมอบให้ได้คริสต์มาสคือความหวังของหัวใจอยากให้ทุกคนได้รู้พระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามารักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามา รักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ อ๋อ พระองค์คือเหตุผลที่มีวันนี้